รายการสายธารสานใจ โดยฝ่ายซะกาตและสังคมสงเคราะห์ คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบนะครับกับพี่น้องผู้มีศรัทธารวมถึงแฟนเพจ151เราคือญะมาอะห์คนสองโลกทุกท่านเลยนะครับพี่น้อง ครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับขอชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ทรงโปรดประทานให้ผมและคณะทำงานได้มีโอกาส นะครับได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนได้มีโอกาสมาพบปะพี่น้องในทุกๆพื้นที่ของประเทศไทย นะครับ ก็อยากจะเรียนพี่น้องว่าโครงการที่เราทำนี้นะครับเป็นโครงการที่4คือโครงการสายธารสานใจสู่ผู้ยากไร้เป็นโครงการของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยโดยท่านจุฬาราชมนตรีอาจารย์อาซิพิทักษ์คุมพลนะครับแล้วก็ท่านพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเล่นะครับก็ได้อนุมัติโครงการผมในฐานะเป็นฝ่ายผู้รับผิดชอบแล้วก็คณะทำงาน เราได้ทำโครงการนี้มาหลายปีนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือโดยเฉพาะในพื้นที่นะครับ 3-4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่พื้นที่ที่เราไม่เคยมาเลยก็คือจังหวัดสตูล นะครับวันนี้เป็นวันแรก รายการที่ผมทำเนี่ยเป็นเทปที่ไปออกในรายการเพราะฉะนั้นในวันนี้วันที่ผมมาวันนี้นะครับนี่เป็นรายที่3 2รายแรกเราอยู่ที่ทุ่งว่าใช่ไหม ทุ่งว่านี่มาที่ละงู ครับ ก็แต่ละเคสที่เรามาเนี่ยจะมีความแตกต่าง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมบอกได้เลยจากประสบการณ์ในการเดินทางไปทั่วประเทศเนี่ย ผมไม่เคยได้รับการต้อนรับ ความประทับใจ นะจากพี่น้องในพื้นที่มากเท่าที่จังหวัดสตูล นะครับจริงๆจังหวัดสตูลผมก็มาตั้งแต่สมัยไหนแล้วแต่ก็ไม่ได้มาคลุกคลีมาเที่ยวธรรมดาแต่พอมาทำงานเนี่ยมันเกิดความประทับใจจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับพี่น้องจะเห็นได้เลยตั้งแต่บ้านแรกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกรรมการจังหวัดไม่ว่าจะเป็นอิหมัมนะฮะกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.นายก นี่ก็มีนายกอีกนายกอบต.ใช่ไหมฮะท่านมาจากภารกิจไปงานศพหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับท่านก็ยังอุตส่าห์มาทั้งที่ผมไม่ได้นัดหมายใครเลย นะครับไม่ได้นัดหมายว่าเราจะอย่างนั้นแต่ว่าด้วยความที่เราจะเห็นได้ว่า นะครับ หน่วยงานท้องถิ่นให้ความสำคัญกับประชาชนกับชาวบ้านที่ตัวเองดูแลอยู่อย่างมากเลย นะครับ เวลาเราไปพื้นที่3จังหวัดเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของการสร้างบ้านนะครับเพราะว่าจะอยู่ลำบากบ้านไม่มีแต่พอมาในพื้นที่สตูลเนี่ย3บ้าน3หลังที่มาเนี่ยก็จะมีการสร้างบ้างมีการซ่อมแซมบ้างแล้วก็บ้านเมื่อสักครู่นี้ลูก5คนสามีไม่มีนะครับแต่พอมาบ้านนี้เป็นเคสที่ ผมอยากจะให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบแล้วก็ได้เห็นว่าความสุขสบายของเราในกรุงเทพเนี่ย เวลาเรามาในพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ย มันจะเห็นเลยว่าเราต้องคิดให้เยอะ นะครับวันนี้ก็มาเชิญชวนพี่น้องเป็นสะพานบุญเอาว่าผมเป็นสะพานบุญให้พี่น้องได้เหยียบย่ำข้ามไปสู่ผลบุญที่พี่น้องจะได้รับร่วมกัน นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นพุทธไม่ว่าจะเป็นมุสลิมไม่ว่าจะเป็นอะไรถ้าเป็นความเดือดร้อนเนี่ยเป็นหน้าที่ของเรา พี่น้องครับด้านซ้ายผมนี่คืออิหมัม นะครับเมื่อกี้ไปละหมาดที่มัสยิดท่านก็ถามว่าจำท่านได้ไหมแหมท่านนึกว่าผมเป็นมาลิกัตจะจำคนได้แต่พอท่านยิ้มปุ๊บจำได้เลยว่าเราเจอกันที่ สุราษฎร์ใช่ไหมสุราษฎร์นะก็เจอกันเมื่อไม่นานมานี่เองนะครับแล้วพอด้านขวาสุดนี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านซึ่งถ้าเท่าที่ผมดูนั่งคุยสักพักนึงก็คือน่าจะเป็นคนที่ใกล้ชิดกับลูกบ้านพอสมควรทีเดียวนะครับอีกท่านหนึ่งด้านซ้ายนู้นเลยนะครับเป็นสุภาพสตรีคนสวยเลยนะครับเป็นนายกอบต. เป็นนายกอบต.ที่นี่ซึ่งไม่ใช่พี่น้องมุสลิมแต่ก็ดูแลนะครับซึ่งคงไม่มีความแตกต่างอะไรนะครับเอาละครับพี่น้องจะเห็นได้ว่า3คนที่นั่งอยู่เนี่ย นะฮะ ในนี้ไม่ได้บอกว่าชื่ออะไร นะครับคนนี้ชื่อลำนวลใยสันหลี เป็นเจ้าของบ้านที่เรานั่งอยู่นี่บ้านใหญ่พี่น้อง แต่พี่น้องอย่าเพิ่งนึกว่ามีเงินเยอะนะเดี๋ยวจะเล่าที่มาที่ไปของบ้านคุณนวลใยนี่อายุ78ปี นะครับมีลูกพิการตั้งแต่เกิด3คน ผมไม่กล้ายกนิ้วงี้นะ3คน อ๋อนี่มันอะไรมันเสี่ยงไปหมดเลยใครจะมานี่ไอ้สีส้มสีส้มสีอะไรผู้ใหญ่บอกไอ้ของฉันไม่ส้มนะฉันเหลือง <laughs> พี่น้องครับมีลูก3 คนเสียชีวิตไปแล้ว1 คน สามีเสียชีวิตไปแล้ว10 กว่าปีใช่ไหมฮะแล้วก็2 คนนี้ช่วยตัวเองไม่ได้ตั้งแต่เด็ก อายุ50 กว่าแล้ว นะครับอยู่ในการดูแลของผู้เป็นมะเพียงคนเดียวจากรายได้ของคนพิการคนชราเฉลี่ยแล้วก็ 2,000 กว่าบาทโดยประมาณแล้วผมก็เพิ่งทราบล่าสุดจากทีมงานว่าทางมูลนิธิเราก็ส่งกันมาอยู่เหมือนกันนะครับตั้งแต่ต้นปีมาเพราะมูลนิธิเราจะมีการส่งเงินไปทั่วประเทศแหละครับนะฮะตั้งแต่500ถึง 1,000 บาทไปเสริมครอบครัวแม่ไม้บ้างอะไรบ้าง พี่น้องครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือบ้านหลังนี้ดูใหญ่โตใช้งบประมาณเยอะ ทราบจากผู้ใหญ่บ้านว่าได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิชัยพัฒนานะครับของสมเด็จพระเทพท่านซึ่งท่านได้อนุเคราะห์นะครับในเรื่องงบประมาณเนื่องจากมีการร้องขอไปและเข้าเกณฑ์หลายปีแล้ว10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปี
10 กว่าปีแล้วนอกจากนั้นการก่อสร้างก็ใช้กำลัง พลของทหาร
ต่อ5,200
เนี่ยฮะกำลังพลทหารก็มาช่วยสร้างก็เลยดูเหมือนว่าครอบครัวเนี้ยนะครับมีอันจะกินแต่จริงๆไม่ใช่นะครับประเด็นที่เราจะต้องมาช่วยเหลือกันก็คือแต่ละเดือนที่ผู้เป็นแม่จะต้องดูแล นะครับสองคนนี้ ผมทราบจากอิหมัมว่าเป็นเรื่องแปลกนี่งานของอัลลอฮ์นะฮะสองคนนี้ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลย ก็ยังเป็นการที่ทำให้ภาระของผู้เป็นมารดานี่ลดน้อยลงแต่ทั้งหลายทั้งปวงนะครับเท่าที่ฟังดูมันก็มีค่าใช้จ่ายพี่น้องเรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องดูแลเรื่องอะไร ก็คงจะประมาณนี้นะครับก็จะมาเชิญชวนพี่น้องนะครับในส่วนของ ที่เด็กๆรับผิดชอบก็คงจะกลับไปพิจารณาว่าจะเพิ่มอะไรอย่างไงแต่ที่ผมจะเชิญชวนตรงนี้นะครับก็เชิญชวนพี่น้องร่วมบริจาค เพื่อที่จะให้เป็นต้นทุนในการดูแลนะครับอย่างน้อยให้เขามีต้นทุนบ้างในหลักหมื่นเพื่อจะเก็บเอาไว้และผมก็บอกกับท่านผู้ใหญ่แล้วว่าก็ช่วยกันดูแลนะเรื่องเงินทองที่มันมีอยู่ก็จะได้ใช้กันไประยะยาวๆเพราะว่าแต่ละอย่างของเราเองเราก็ไม่ได้จะดูแลได้ตลอดนะครับ สิ่งหนึ่งซึ่ง ผมไม่เห็นในการทำงานเวลาผมมาสตูลเนี่ยพี่น้อง นะฮะเวลาในกรุงเทพเนี่ยมีความพยายามจากหลายหลายคนมองว่า ไอ้กำนันผู้ใหญ่บ้านก็ดีหรือการปกครองท้องถิ่นเนี่ยมันน่าจะมีการปรับเปลี่ยนหรือยกเลิก นะครับเนี่ยล่าสุดก็มีการออกข่าวว่าจะยกเลิกกำนันผู้ใหญ่บ้านบ้างอะไรบ้างเนื่องจากว่าไม่มีผลงานไม่รู้จะไปทำอะไรแต่พอเราลงในพื้นที่จริงๆเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าหน่วยงานพวกนี้ ใกล้ชิดพี่น้องประชาชนมากกว่าอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นอบต.ไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านเพราะฉะนั้นพี่น้องในกรุงเทพต้องตระหนักนะครับ ตระหนักว่าเราอยู่กรุงเทพสุขสบายถ้าพี่น้องมาในพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยพี่น้องจะได้รับรู้นะครับได้รับรู้รับทราบเลยว่า ภาระของหน่วยงานของรัฐภาระของพวกเราซึ่งอยู่สุขสบายเนี่ยยังต้องมีอีกมาก พี่น้องครับเลขบัญชีนี้ นะฮะตอนแรกผมเห็นตัวเลขขึ้นออกมามีตัวเลขก็พอสมควรนะมีมากพอสมควรประมาณ 5,239 บาทแต่ดูไปดูมาอ๋อไอ้หลังมันเป็นจุดก็เลยเหลือ52 บาท 39 สตางค์ นะครับ เงินที่ได้รับแต่ละเดือนเนี่ยก็จะมี700เงินค่า ผู้สูงอายุแล้วอันนี้ได้คนเท่าไหร่ ก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็จากมูลนิธิอีกหน่อยหนึ่งแต่ก็ต้องเอาออกใช้ทุกเดือนก็หมด ถ้าเกิดประเด็นอะไรขึ้นมาก็คือไม่มีละเพราะแต่ละเดือนเท่าที่ผมดูจากตรงนี้คือได้มาก็หมดไป นะครับ ก็จะเชิญชวนพี่น้องผมก็จะเอาสมุดเล่มนี้กลับไปนะครับแล้วก็ขึ้นเลขบัญชีตามนี้เลยนะครับพี่น้องไม่ต้องมาบริจาคผ่านองค์กรเรานะครับพี่น้องผ่านส่งเข้าบัญชีนี้เลยนะครับซึ่งเราจะออกประมาณเดือนหน้าเนี่ยจะออกแล้วพอหลังจากออกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งผมก็จะแจ้งมาเดี๋ยวก็คณะทำงานจะติดต่อใครก็แจ้งมานะครับแล้วเราก็จะให้ดำเนินการต่อไปและในขณะเดียวกันถ้ามันเกิดปัญหาอะไรท่านผู้ใหญ่หรือท่านอิหมัมนะครับหรือท่านนายกถ้าใกล้ชิดไงก็แจ้งไปที่มูลนิธิเราได้เราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเป็นระยะระยะไปนะครับเพราะเราก็ประสานงานอยู่กับทางมูลนิธิของจังหวัดแล้วก็ทางกรรมการจังหวัดอยู่แล้วนะครับเพราะเป็นครั้งแรกที่เรามาจังหวัดสตูลแต่ก็มาประมาณ 7 8 9 8 9 เคสที่เราจะเข้าไปดูแลมีทั้งสร้างมีทั้งต่อเติมมีทั้งเยี่ยมเยียนอย่างกรณีของที่นี่ก็คือเยี่ยมเยียน นะครับพี่น้องครับนางนวลใยนะครับสันหลีสาขาละงูก็ตามเลขที่ผมขึ้นด้านข้างนี้พี่น้องบริจาคมาได้เลยครับไม่ต้องเยอะพี่น้อง นะเพราะเรายังมีอีกหลายกรณี แต่ว่าอยากจะให้บริจาคกันมากคนเพราะเพจผมเนี่ยเพจของเราเนี่ยพี่น้องไม่ใช่เพจของผมของพวกเราเนี่ยมีสมาชิกเป็นแสนๆนะครับโดยเฉพาะเดือนรอมฎอนพี่น้องก็จะเห็นแล้วโอ้โหเราสามารถไปช่วยพื้นที่3จังหวัดปลูกบ้านได้เป็น10 หลังก็จากพละกำลังของพวกเราเนี่ยแหละครับ แต่พอผมมาลงพื้นที่ไม่ได้หมายความว่าหน่วยงานของรัฐเขาไม่ดูแลนะพี่น้องเขาก็ดูแลเนี่ยเช่นเงิน700เงิน800นี่ก็ช่วยได้เยอะนะช่วยได้มากพอสมควรทีเดียว นะครับก็เชิญชวนครับพี่น้องนะครับอย่าให้ความหวังของมีชื่อไหมเนี่ยสองคนนี้ ชื่ออะไรนี่
Aja,
ฮะ
aja.
เขาชื่ออะไรชื่ออะไร
Zakat.
สกาด
Kakak.
อาสกานี่ก็รู้เรื่องนี่คนนี้ชื่ออะไร
Janin.
ชาลี โอ้โหชนิน
Janin Seli.
อ๋อนามสกุลสันหลีพูดรู้เรื่องนะครับผมนึกว่าไม่รู้เรื่องเราไม่ได้คุยเดี๋ยวคงได้คุยกันสกาด กับชนิน มี
Nangat.
ยิ้มยิ้ม พี่น้องอย่าให้สองคนนี้ผิดหวังนะครับกล้องอุตส่าห์มาถ่ายทำเขาอุตส่าห์อาบน้ำตั้งแต่เช้าเลยเดินไม่ได้ตั้งแต่เกิดวันนี้เดินได้นิดนึงอะไรนะ ฮะ เพราะฉะนั้นพี่น้อง เรามาช่วยให้เขาเนี่ยนะครับ ให้เขาได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นบ้าง นะฮะไม่ต้องดีเท่าเราหรอกครับเพราะเราอยู่สุขสบายเดินได้เขาเดินไปไหนไม่ได้ นะฮะก็อย่างน้อยก็ให้ได้กินได้อยู่นะครับก็เป็นการเชิญชวนจากผมนะครับประธานฝ่ายสกาดและสังคมสงเคราะห์นะครับก็ อยากจะบอกพี่แบงค์นะในนามของบริษัทมหาชนใหญ่เลยทิปได้มาเห็นเนี่ยอยากจะให้ไปรายงานบอร์ดนะก็ไหนๆก็มาคุยกันแล้ว อ๋อนึกว่าร้อนแดด ตอนนี้ไม่นั่งตรงนั้นร้อน เราก็เอ๊ะทำไมมันร้อน <laughs> แดดส่อง
พัดลมก็ไม่มี
เดี๋ยวคุยกันนิดนึงคุยกับมะนิดนึงมะ อยากจะเชิญชวนให้คนบริจาคให้มะหน่อยมาว่าเลี้ยงลูกยังไงอ่ะพูดดิให้สลามก่อนให้สลาม
อัสสลามุอะลัยกุม
แล้วก็
กุมสลาม
สลามด้วยรับสลามด้วยแล้วก็เชิญชวนยังไง เลี้ยงลูกมากี่ปีแล้วจ๊ะ ตั้งแต่เกิดเลยใช่ไหม
ตั้งแต่เกิด
แล้วก็ลำบากไหม
ไม่ลำบากอะไร
โอ้พี่น้องไม่ลำบากครับนี่คือหัวใจของผู้เป็นแม่นี่ถ้าวันนี้12 สิงหานี่ผมจะให้บรรดาสาวๆนี่มาร้องเพลงแม่ให้ฟังเลย ไม่ลำบากพี่น้อง เลี้ยงลูก2 คนเดินไม่ได้กิน ทำอะไรไม่ได้เลยผู้เป็นแม่บอกไม่ลำบากทั้งที่เลี้ยงอยู่คนเดียว นะครับท่านผู้ใหญ่เชิญชวนแฟนเพจผมหน่อยสิแฟนเพจผมเยอะเชิญชวนมาถือไมค์แล้วก็เชิญชวนแฟนเพจผมหน่อย
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผมนายพีรพล มาเท่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ตำบลกำแพงก็ได้อาจารย์ ช่วย ตั้งใจมาวันนี้อาจารย์ตั้งใจมาจากกรุงเทพจากและก็คณะ ที่เดินทางร่วมกับอาจารย์มาวันนี้ ซึ่ง ด้วยความตั้งใจที่ได้มาช่วยเหลือ ครอบครัวของนางนวลใย สันหลี แล้วก็มีลูก2-3 คนเสียชีวิต1เหลือ2ก็คือมันจะมีชนินสลี และก็สากาศสลี
เดี๋ยวขัดนิดนึงหมอเขาบอกนะว่าเป็นเพราะอะไรถึงพิการทั้งครอบครัว
หมอก็บุญตั้มอยู่
หมอก็มาถามเราเหมือนกัน รอว่าตอนท้องไปทำอะไรมา มันพิการพ่อเขาก็ไม่ได้พิการใช่ไหมสามีเขา
ไม่ได้พิการ คือลูกที่ยังมีชีวิตอยู่2 คนเป็นผู้หญิงไอ้ตอนนี้เขาก็ปกติทุกอย่างเขามีครอบครัวแยกไปอยู่ต่างหาก
อ๋อไม่ใช่แค่3 คนนี้
ไม่ใช่แค่นั้นวันนี้ คือเขาได้แยกครอบครัวไปก็รับผิดชอบในส่วนของเขาไป
มันก็อยู่มันต้องดูแลลูกเต้ากันเอง
ทีนี้ ก็ในส่วนตรงนี้ก็ต้องขอ ความอนุเคราะห์จากญาติพี่น้องชาว ไทย
พี่น้องคนไทยเรานี่แหละ
พี่น้องคนไทยเรานี่แหละพี่น้องคนไทยเราทั้งประเทศนี่แหละที่มีจิตศรัทธาในส่วนตรงนี้ คือช่วยกันบริจาค เพื่อช่วยเหลือ ในครอบครัวของนางนวลใย สันหลี อันนี้ ตามจิตศรัทธาไม่คิดว่ามันจะเยอะแต่ด้วยจิตศรัทธาของพี่น้อง ตรงนี้ ที่พี่น้องมีจิตศรัทธาที่จะบริจาคให้กับครอบครัวนี้นะครับ ครับผม
พี่น้องครับก็อยากจะให้ครอบครัวนี้มีเงินสักก้อนหนึ่ง นะครับสักก้อนหนึ่งเพื่อที่จะได้เป็นหลักค้ำประกัน ในอนาคตว่ามันอาจจะเกิดอะไรที่มันอุบัติเหตุ ไหนๆท่านนายกก็ได้เข้ามาแล้วเนี่ยผมไม่ทราบอยู่ดีท่านนายกเนี่ยมีการนัดหมายกับใครอะไรหรือเปล่ามา
ไม่ได้นัดเลยไม่ได้นัด
ถือว่าเป็นการต้อนรับพวกเราได้ด้วยความอบอุ่นเลยท่านนายกพบปะพี่น้องเชิญชวน แนะนำชื่อด้วยครับท่านนายก
ค่ะก็ขอสวัสดี ทุกท่านนะคะดิฉันนางสำลีลัคนาวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกำแพงอำเภอละงูจังหวัดสตูลแห่งนี้นะคะเจ้าของพื้นที่ ที่ได้กรุณามาเยี่ยมบ้านเรานะคะวันนี้ก็ อยากจะบอกว่าสองคนพี่น้องนี้นะคะก็ได้ใช้ชีวิตแบบ ลำบากอะนะคะลำบากช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยนะคะซึ่งคุณแม่คอยดูแลอยู่ซึ่ง เช้าจนค่ำเช้าจนค่ำมัน
อาบน้ำยังไง
เป็นภาระของแม่นะคะ
คุณแม่ต้องดูแล
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอาทานข้าวล่ะป้อนข้าว
กินเองได้ใช่ไหมคะแต่ว่าก็ต้องคอยดูแล
อ๋อ หกบ้างอะไรบ้าง
ค่ะใช่ดูแลสองคนนี้มานะคะก็ เป็นเรื่องที่น่าสงสารนะคะเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจ ก็ขอให้ ทุกท่านนะคะที่มีจิตศรัทธาหรือว่า เราไม่ทิ้งกันนะคะคนไทยเราไม่ทิ้งกันนะคะเพื่อช่วยเหลือ ทั้งสองคนนะคะได้มีชีวิตได้มีความ ได้มีของกินนะคะได้มีของ
ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วนะ
ค่ะได้มีของกินได้มีของที่เขาอยากทานส่วนมากเวลามาเยี่ยมเนี่ยก็จะ ไวตามิล <laughs> ใช่ไหมคะ
เขาทานไหมขนมเด็กๆอะไรก็ทานไหม
ขนมชอบค่ะชอบทานขนม
มีไหม เดี๋ยวใบยีน่าเอาขนมเอามาให้เขา
ค่ะไวตามิลปลากระป๋องสิ่งที่เขาจะดูแลตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องไป แบบทานอาหารสำเร็จรูปประมาณเนี้ยค่ะก็สามารถจะทานได้เลยอะไรประมาณนี้นะคะก็เพื่อที่จะ ให้เขา ได้รับประทานอาหารหรือได้ กินขนมสิ่งที่ชอบ แค่นี้ค่ะเพื่อประทังชีวิตแค่นั้นเองนะคะก็ขอให้ช่วยๆกันนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่น้องเวลาฟังท่านนายกพูดเนี่ยพี่น้อง มองออกไหม เราอยู่ในสังคมกรุงเทพเนี่ยคนเป็นนายกจะระดับไหนก็ตามทีนะฮะจะในเขตเทศบาลหรืออะไรก็ตามที จะมีสักกี่คนที่ รู้ ถึงความเป็นอยู่ของลูกบ้าน นะฮะแต่พอฟังท่านนายกพูดเนี่ยท่านพูดถึงเรื่องแม้แต่ขั้นการกินขนมเนี่ยท่านรู้เลยว่าเด็กพวกนี้ชอบกินขนมมันยังไงซึ่งจริงออกคณะทำงานเราก็เตรียมมาให้แหละแต่มันบ่งชี้ให้เห็นถึงความการอยู่ร่วมกันไม่ใช่มีตำแหน่งแล้วลอยไปอยู่ที่อื่นนะครับพร้อมที่จะมาดูแลพร้อมที่จะมาต้อนรับพวกเราในฐานะมาเยี่ยมบ้านของเขา นะครับอย่าลืมนะครับพี่น้องการบริจาคครั้งนี้เพื่อเป็นทุนนะครับแล้วผมก็จะฝากท่านอิหมัมกับท่านผู้ใหญ่บ้านช่วยดูแล นะฮะสิ่งที่พี่น้องบริจาคมาแล้วผมก็จะแจ้งในเพจนั่นแหละครับว่าแต่ละรายที่เรามาเนี่ยได้เท่าไหร่แล้วก็ส่วนการสร้างบ้านอะไรต่ออะไรส่วนที่ขาดทางฝ่ายของเราก็จะให้เต็มให้ทุกอย่างเสร็จภายใน2 เดือนนี้ก่อนอีดอัฎฮานะครับเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องบริจาคมานะครับ พี่น้องจะได้รับความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและที่สำคัญ เราในฐานะเป็นพี่น้องกันเป็นเรือนร่างเดียวกันถ้าคนในสังคมของเราอยู่ลำบากเราก็ไม่สบายหรอกครับ ไม่สบายทั้งตัวไม่สบายทั้งหัวใจนะแต่ถ้าเราเห็นเขาถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในสภาพนี้แต่เขามีความสุขเหมือนที่ท่านนายกพูดได้กินของตัวเองชอบบ้างอะไรบ้างเราก็มีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นการที่ผมพาคณะมาเนี่ยพวกมีตังค์ทั้งนั้นแหละครับให้มาเห็นนะนัดเห็นไหมอยู่บ้านแถวบ้านมีไหมอย่างเนี้ยไม่มีฮะนี่เด็กบางอ้อพี่น้องลูกหลานคนมีตังค์นี่แบงค์นี่ลูกหลานผู้หลักผู้ใหญ่เคยเห็นไหมสภาพอย่างเงี้ย เคยเห็นไหม
ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีที่มากับอาจารย์ครับก็ชื่นใจครับ
ระดับผู้อำนวยการบริษัทมหาชนมาดูบ้างแล้วก็ไปจัดสรรงบประมาณจากบริษัทใหญ่ๆเห็นไหมท่านนายกท่านอยู่ท่านยังรู้เลยคนชอบกินอะไร เพราะฉะนั้นพี่น้องล่ะครับนะฮะเราอยู่ทางบ้านนะวันนี้ผม มีความสุขมากเลยตั้งแต่เช้าเลยนะครับมีอิหมัมขี่มอเตอร์ไซค์สารบัญปลิวเลยนำล่อง <laughs> ผมนั่งนึกมันจะล้มหรือเปล่า <laughs> ก็เป็นอะไรที่เราได้รับจากจังหวัดสตูล นะครับทางมูลนิธิทางกรรมการจังหวัดพรุ่งนี้ก็นัดว่าจะให้ไปทานข้าวกันอะไรกันน้ำหนักขึ้นไป3 โลกว่าเนี่ย เดือนบวชลดไป5 โลนี่กลับมาแล้วน้ำหนักนะทำดีแล้วครับพี่น้องตามเลขนี้เลยนะครับตามเลขนี้นะฮะนางนวลใยนี่กับเด็กๆชื่ออะไร
Chani
นามสกุล
Tali
ชื่ออะไร
Gile
ฮะ
Lake
อย่ามองตาขวางอย่างนั้นสิ <laughs> ชื่ออะไร
บอกชื่อเลยบอกชื่อเลยบอกชื่อเลย บอกชื่อเลย
พี่น้องครับมันเป็นอะไรที่พี่น้องต้องสัมผัส
อืม
เดี๋ยวก่อน นั่งนิ่ง
พี่น้องต้องสัมผัสครับแล้วพี่น้องจะได้รู้ว่า เราเกิดมาเนี่ย อัลลอฮ์ให้เราได้สุขสบายแค่ไหนฮะให้หม่ำนะพอเรามาเห็นอย่างนี้เราทำให้เราคิดได้ทำดีแล้วครับขอชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอขอบคุณท่านนายกขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ท่านอิหมัมและทุกคนที่มีส่วนร่วมโดยเฉพาะพี่น้องแฟนเพจนะครับขอบคุณทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องได้ส่งกันมาตั้งแต่เดือนชะบานนะครับของในเดือนชะบานในเดือนรอมฎอนนะครับพี่น้องหลายแสนบาทผมได้ลงพื้นที่หมดแล้วจากนี้โครงการที่4จะทำไปเรื่อยๆไม่ได้มองว่าต้องมีตำแหน่งหรือไม่นะครับจะทำไปเรื่อยๆยิ่งได้รับการได้รับความร่วมมือได้รับการต้อนรับจากพี่น้องในพื้นที่เราก็ยิ่งมีความมุ่งมั่นที่จะทำนะครับเพื่อคนที่โอกาสน้อยกว่าเรา นะฮะคนที่โอกาสน้อยกว่าเราอัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้พี่น้องนั้นได้รับเนียมัตบารักัตนะครับในเดือนซุลฮิจญะห์ได้รับความดีงามนะครับจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำหรับผมและคณะนะครับวันนี้ต้องจากลาพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์